สวัสดีครับอยู่กับผมเก๋เกรดเดอร์ครับ คลิปนี้ก็ทำการไถตากงานดินนะครับผม กับ เจ้ารถไถฟอร์ดนะครับผมหกหกหนึ่งศูนย์ เพลาเดียวครับ ฐานสาม เพิ่งซ่อมเสร็จครับ <laughs> เปลี่ยนลูกปืนปั๊มน้ำแล้วก็ใบหม้อน้ำครับหม้อน้ำรั่ว ตากวันที่ห้านะครับผมนี่ ห้าวันแล้วนะครับโอ้ มันเปียกมากครับก็เละเลยแหละครับเพราะว่าฝนตกใส่แล้วก็เราเก็บงานไม่ทันครับ ฝนมาเร็วครับก็บดไม่ทันแล้วก็ไถไปงี้แหละรอบก่อน ฝนมาก็บ่ต้องบรรยายพูดถึงอะญะเลยครับ แทบจะเอากล้ามาดำพุ่นแหละ รถเกรดก็ทำการพลิกแปลงอีกแปลงหนึ่งทางโน้นนะครับ ฝั่งโน้นก็สองร้อยกว่าเมตร สองร้อยหรือสามร้อยเนาะจำไม่ได้ อันนี้ก็ น่าจะอีกประมาณ สองวันน่าจะใช้ได้นะครับ สำหรับแปลงนี้ครับ เรื่องความลึกไม่ต้องพูดถึงนะครับสำหรับฐานสาม น่าจะสี่สิบเซนได้อยู่นะครับบางจุดก็ห้าสิบเซน เรื่องเสียงเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับเอกลักษณ์เขาเลยแหละ ไถเกียร์สองนะครับ มีเสียง รถไถน้อยครับแทรกเข้ามา ตัวเล็กแต่เสียงใหญ่ <laughs> ตัวเล็กเสียงใหญ่ครับดูแต่ท่อก็รู้ครับ เรือทรงวัยรุ่นรถไถเนาะ อ๋ออันนี้สี่สองครับ สามสูบเนาะคูโบต้า สะบัดครับข้อเสียของเพลาเดียวมันก็สะบัดเนาะ มันไม่มีล้อหน้าช่วยตะกุยช่วยดึงตัวรถนะครับ แต่ว่าดินอันนี้ดินเราตากใช่ไหมล่ะมันฟูนะครับมันจะไม่เหมือนการไถแบบไถนานะที่ว่าหน้าดินมันจะแข็งนะครับ ตัวล้อหน้ามันจะยึดเกาะดีนะครับแต่ถ้าสำหรับดินที่ฟูเนี่ย ล้อหน้ามันจะ แถไปเลยนะครับแถลไปนะครับ รอบสุดท้ายครับ มี แอร์ด้วยนะครับเนี่ย <laughs> มีพัดลมครับช่วยระบาย ความร้อนนะครับขับสบายนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมแค่เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปครับ ฝาก กดติดตามครับผมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับผม คลิปนี้ลาท่านผู้ชมแล้วครับสวัสดีครับ